สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube ของปูนะคะ วันนี้ ส่วนใหญ่นะคะ ลูกค้าที่เข้ามาสอบถามนะคะ จะเป็นไตระยะสุดท้ายนะคะ แล้วก็ คือ ขั้นแรกที่อยากจะให้ทุกท่านที่เข้ามาปรึกษานะคะ อยากจะให้มีข้อมูลประกอบก็คือ เป็นใครนะคะ เพศชาย เพศหญิง อายุเท่าไหร่ สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือค่าเลือดนะคะ ค่าเลือดต้องทราบเลยนะคะ eGFR เท่าไหร่ ครีเอตินินเท่าไหร่ BUN เท่าไหร่นะคะ ซึ่งค่าเลือด การแปลผลค่าเลือดนั้นน่ะ ปูเคยได้พูดไว้หลายคลิปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น ท่านที่เข้ามาสามารถกลับไปย้อนฟังได้นะคะ วันนี้ อาการของผู้ป่วยไตระยะที่ 4 ระยะที่ 5 นะคะ เป็นภาพรวมที่เขาได้ ประมวลผลรวมมานะคะ ว่าคนที่เป็นไตระยะที่ 4 ระยะที่ 5 นะคะ ส่วนใหญ่จะมีอาการแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อ ทุกท่านที่เข้ามาปรึกษาปูนะคะ ปูก็จะถามกลับไปว่าคุณพี่มีอาการแบบนี้แบบนี้แบบนี้หรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นหากท่านที่เข้ามาฟังนะคะ มารับชมรับฟังในช่อง gel good health นะคะ สามารถเอา list รายการดังต่อไปนี้ไปตรวจสอบเบื้องต้นได้ว่า ไตของท่านปกติหรือเปล่า หากคุณเป็นไตระยะที่ 1 ที่ 2 อยู่นะคะ ก็โอเคยังไม่ถึงกับที่จะต้องฟอกไตนะคะ ไตระยะที่ 3 นะคะ มี 2 ช่วงนะคะ 3A ก็คือเพิ่งเริ่มเป็นนะคะ 3A เพิ่งเริ่มก้าวขาเข้าสู่ระยะที่ 3 นะคะ เพราะฉะนั้นก็เริ่มควบคุมอาหารได้แล้ว อย่าประมาทในชีวิตนะคะ ไตระยะ 3B อย่าประมาทนะคะ อย่าประมาทเหมือนกัน ทานผิด ทานอาหารผิดชีวิตเปลี่ยนนะคะ โรคไตปูจะบอกลูกค้าทุกคนเลยนะคะ ทานอาหารผิดชีวิตเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนก็คือเปลี่ยนอาจจะไตเสื่อม เร็วขึ้น ก้าวขาเข้าสู่การฟอกไตเร็วขึ้นนะคะ หากคุมอาหารดีทานถูกต้องชีวิตก็เปลี่ยน แต่เปลี่ยนในทางที่ดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้น วันนี้นะคะก็จะมีคนที่เป็นไตระยะที่ 4 ระยะที่ 5 นะคะ มีอาการดังนี้ค่ะ 1 อ่อนแรงนะคะ อ่อนแรงคืออ่อนเปลี้ยเพลียแรง เหนื่อยไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง ไม่อยากจะทำอะไรเลยนะคะ นิดๆหน่อยๆก็เหนื่อยเพลีย นะคะ คิดอะไรไม่ค่อยออกก็คือ ร่างกายมันมีแต่ของเสียนะคะ เพราะฉะนั้นในเลือดก็จะมีแต่ของเสีย เส้นเลือดที่ไปเลี้ยงสมองนะคะ ก็จะนำพาสารอาหารที่เป็นของเสียนะคะ เพราะฉะนั้นก็คิดงานคิดอะไรไม่ค่อยออกก็จะมึนๆเบลอๆนะคะ เบื่ออาหารนี่เป็นอยู่ละนะคะ เพราะว่าร่างกายมีของเสียนะคะ นอนไม่หลับ เบื่ออาหารนอนไม่หลับ ผิวแห้งคัน แห้ง <coughs> และก็คันมาจากการที่ปริมาณฟอสฟอรัสในร่างกายสูงเกินไปนะคะ กล้ามเนื้อเป็นตะคริวตอนกลางคืนนะคะ อันนี้ก็มาจากฟอสฟอรัสนะคะ เท้าและข้อเท้าบวม เท้าบวม ตัวบวม หน้าบวม มาจากเกลือแร่นะคะ เกลือแร่ที่ชื่อว่าโซเดียมนะคะ โซเดียมก็มาจากเกลือ เกลือก็มีทั้งแบบเกลือเค็ม เกลือหวาน เกลือจืดนะคะ เกลือเค็มก็คือเกลือแกง ซีอิ๊ว น้ำปลาอย่างนี้นะคะ ส่วนเกลือหวานก็คือผงชูรส เกลือจืดก็คือผงฟูที่ใส่ในเบเกอรี่นะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ทาน เกลือหรือมีส่วนผสมของโซเดียมเข้าไปเยอะๆนะคะ จะทำให้ตัวบวมหน้าบวมเท้าบวมค่ะ แล้วก็ตาบวมน้ำโดยเฉพาะตอนเช้า อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เป็นการที่ทานโซเดียมเข้าไปเยอะๆนะคะ ก็จะบวมตอนเช้า โดยเฉพาะตอนเช้าตาบวมบวมนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ บวมขึ้นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ปัสสาวะบ่อยในตอนกลางคืน อันนี้ก็เป็น อาการเบื้องต้นที่สามารถ ให้เราเอะใจได้ว่า เอ๊ะ ฉัน หรือพ่อแม่หรือคนที่เรารักมีความเสี่ยงที่จะเป็นไตระยะสุดท้ายหรือเปล่า ไตระยะสุดท้ายหรือไตระยะที่ 4 ระยะที่ 5 นะคะ ก็จะมีค่า eGFR น้อยกว่า 30% นะคะ เพราะฉะนั้นหากใครที่มีร่างกายอ่อนแรง คิดอะไรไม่ค่อยออก เบื่ออาหารนอนไม่หลับ ผิวแห้ง ผิวคันนะคะ เป็นตะคริวตอนกลางคืน เท้าบวมนะคะ ข้อเท้า ส่วนข้างล่างบวมนะคะ เท้าบวม ข้อเท้าบวม ตาบวมตอนเช้านะคะ แล้วก็ปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืนให้พึงระลึกไว้เสมอว่าคุณอาจจะมีความเสี่ยงที่เป็นโรคไตเสื่อมระยะสุดท้าย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อความไม่ประมาทนะคะ เพื่อให้ชัวร์นะคะ ไปตรวจเลือดเลยนะคะ ไปตรวจเลือดเลย ในกรณีที่คนยังไม่เคยตรวจเลือด ยังไม่ได้เป็นเบาหวาน ยังไม่ได้เป็นความดันนะคะ ยังไม่ได้เป็นเกาต์เป็นยูริก ที่ต้องทานยาต่อเนื่องนานๆนะคะ กลุ่มคนพวกนี้ถ้าฟังคลิปปูจบแล้ว เกิด เอ๊ะ อย่างเงี้ยค่ะ ฉันเป็นหรือเปล่านะคะ ท่านสามารถไปตรวจเลือดได้เองที่คลินิกหรือโรงพยาบาลนะคะก็ไม่ต้องอดอาหารนะคะ ตรวจเลือดค่าไตไม่ต้องอดอาหารเดินเข้าไป แล้วก็บอกคุณหมอว่าขอตรวจเลือดค่าไตนะคะ ค่าตรวจเลือดก็ ขึ้นอยู่กับว่าไปโรงพยาบาล รัฐหรือเอกชนนะคะ ค่าใช้จ่ายต่างกันนะคะ แต่ถ้าเป็นรัฐบาลก็ไม่เกิน 1,000 บาทนะคะ ไม่เกินค่ะ ส่วนคนที่เป็นเริ่มจากเบาหวานความดันสูงนะคะ กลุ่มคนพวกนี้ เมื่อทานยาต่อเนื่องมากกว่า 5 ปี จะมีความเสี่ยงที่ไตมันจะเริ่มเสื่อมอยู่แล้ว เพราะไตมันทำหน้าที่กรองของเสียนะคะ ก็กลุ่มคนที่เป็นเบาหวานความดันสูงโรคเกาต์นะคะโรคหัวใจ อย่างไรเสียนะคะ เมื่อทานยาต่อเนื่องนานๆ ก็จะเข้าสู่ภาวะไตเสื่อมระยะต้น ไตเสื่อมระยะกลาง และก็ไตเสื่อมระยะสุดท้ายนะคะ หวังว่า checklist ต่างๆที่ปูได้ guideline ไปนะคะ จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอบพระคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของปูนะคะ หากมีข้อซักถามนะคะ หรือต้องการ inbox ส่วนตัวนะคะ สามารถทักสอบถามมาที่ LINE แอดได้นะคะ จะให้ไว้ในลิงก์ ในรายละเอียดด้านล่างนะคะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ